ครับ เมื่อเราต้มปลาสุกแล้วนะครับเราก็ตักปลาที่เราต้มนะครับ เอามาใส่ในหม้อปรุงนะหม้อใหญ่นะครับถ้วยใหญ่เลย ซึ่งในน้ำน้ำที่เราต้มนี่ก็ใส่ตอนที่เราต้มเราก็ใส่ขิงข่าจะไคร้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือขมิ้นนะครับ มันจะเหลืองงามนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่มมาหอมกลิ่นหอมแล้วก็ตัดความคาวนะครับ ตักปลาลงไปนะครับ นะครับปลาลงไปนะครับ ใส่หมดเลยนั่นแหละครับนี่แหละเมนูเด็ดแรงนี้ของเรานะครับ อ่าต้มยำปลาแบบเหนือเหนือนะครับ เหนือแต้ๆนะแบบเหนือเมืองฝางนะครับ นะครับ ตักให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเอาเอาใส่ปรุงลงไปเลยตรงนี้น้ำมันจะนักลงไปนะครับ แล้วมันจะได้แก้เตียวลงงมเนาะซ่าหาจีนหันนะครับเอาละครับ ใส่ด้านนอก นะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วก็จะเริ่มใส่เครื่องปรุงนะครับนี่ครับ ก็คือประกอบไปด้วยนี่แหละครับ มีใบบาขูดนะครับ มี ผักป้อมใบหอมผักจีนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยอยากใส่อยากใส่เลยนะครับ ใส่เลยครับ ใส่ให้หมดเลยครับมันหนัวนะครับ นั่นแหละครับ เพราะว่ารับรองได้ว่าบะขาดผักแน่นอนครับ เมนูนี้ผักเต็มที่เลยครับ สุดยอดเลยนะครับนี่คือใส่เข้าไปแล้วครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ สิ่งต่อไปก็คือ หอมแดงกับหอมเตรียมนะครับซอยเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับ นะครับ ใส่ไปตอนนี้เลยครับ เมื่อหมดแล้วเราก็ที่ขาดมาได้ที่สุดสำคัญที่สุดก็คือน้ำพริกลาบนะครับน้ำพริกยำลาบใส่เข้าไปสูตรแม่ดานะครับแม่ดาบ้านแม่สวนหลวง อร่อยที่สุดนะครับ ใส่ได้เลยครับใส่ ใส่หมดเลยครับใส่หมดเลยครับ หมดถ้วยเลยครับอันนั้นแหละครับถ้ายังบ่สะใจเดี๋ยวจิ้มแล้วยังจางเขาก็ค่อยเติมเห็นไหมทีนี้เขาก็เอาน้ำเติมลงไปเห็นน้อยนึงครับ ยกน้ำใส่เลยครับ เสร็จแล้วก็คนๆนะครับ มันจะคล้ายๆเหมือนยำจิ้นไก่แต่เราเป็นป่าเพราะว่าตอนนี้ไก่หมูแป้งนะครับเอาอาหารมากินปลานะครับแต่พอประมาณนะครับอืมเอาละครับ คนลองจิ้มดูนะครับ นี่แหละครับ เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับเนี่ย พร้อมที่จะ ใส่ได้ละข้าวแรงนี้นะครับ หรือกับแก้มนะครับ มันเหมาะแต่ๆนะครับ นี่นะครับมันต้องยำจิ้นไก่ครับยำป่าเขาเนี่ยแหละครับ ครับสูตรเมืองฝางนะครับเนี่ยคนเดียวสูตรไร่จะเมนะครับ บะบะหวงลิขสิทธิ์เนอะใครเอาไปลองได้นะครับ ลองตักออกมาดูสักตอนสักตอนแล้วครับ สักตีนแล้วครับ สักก้อมแล้วงามกว่าครับนี่มีผักนี่โอ้เหมาะขนาดโอ้โห นี่ครับนี่ครับ นี่นะครับนี่โอ้วันนี้เหมาะครับเอาละครับขอบคุณครับสำหรับเมนูวันนี้ก็มีเพียงแต่อีนะครับ ได้เวลากินแล้วนะครับ สวัสดีครับ